เทบเป็นลมหลังรู้ราคากระเป๋าหนังจระเข้ใบนี้ของชมพู่ อารยา ภายหลังจากซุปตาสาวชมพู่ อารยา เผยข่าวดีว่าคลอดน้องแอบิเกลไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยมีสามีน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว ตลอดจนผู้ใหญ่ เพื่อนๆ รวมไปถึงแฟนๆ ที่ทราบข่าว และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณแม่นั้นจะดูแลเรื่องหุ่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะรูปร่างเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแล้วล่าสุดในอินสตาแกรมของชมพู่เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองไปเที่ยวคาเฟ่ ลุคนี้แม่ชมนั้นแต่งตัวชิลๆ เสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงผ้าสวมใส่สบายๆ แต่ก็ทำหลายคนถึงกับตะลึงคงจะหนีไม่พ้นกระเป๋าหนังคู่ใจของเธอ และเมื่อไปสืบมาก็พบว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าหนังจระเข้จากแบรนด์ดังอย่าง Hermes รุ่น Kelly 32 สงนราคาเบาๆอยู่ที่ 3,500,000 บาทนั่นเองค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ